สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นกขอทำใหม่นะคะ เอ่อ คลิปที่ลงเมื่อกี้เนี้ยเสียงหายเนาะ ทำใหม่ดีกว่านะคะ เพื่อนๆจะได้ฟังได้ชัดเจนขึ้นนะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีมีนนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ มาดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวธาตุน้ำก่อนนะ ไพ่สี่ดาบนะคะ อืม ชาวธาตุน้ำ The Hangman ห้าดาบ โอเค พลังงานของคุณเนี่ย ความรักอยู่ใน สถานการณ์ที่คุณน่าจะไปเจอกับคนที่เขากักความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ คนที่แบบว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ค่อยขยับน่ะ นะคะ อืม หรือว่ามีปัญหาเดิมๆ ที่ที่เกิดขึ้นในในความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ แต่เราก็ไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เรายังรู้สึกดีกับเขาอยู่ก็ได้นะ ตัวตนของคุณเนี่ย พลังงานขึ้นมานะคะว่า เอ่อ จะมีความรู้สึก คิดนะคะ คิดวนคิดซ้ำเกิดขึ้นนะ ว่าคุณจะ เอายังไงต่อกับความรักครั้งนี้นะคะ ใจหนึ่งก็ไม่อยากที่จะเสียไป อีกใจหนึ่งก็ เริ่มจะถอดใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า กับสถานการณ์ปัญหาที่คุณเจอนะ ที่อาจจะแก้ไขไม่ได้นะคะ ที่เรื้อรังมานานเนาะ ขอดูความรักของคุณเป็นอย่างไรคะ สามดาบ เจ็ดไม้ โอเค ก็คือที่เห็นเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณเองเนี่ย เคยเจอกับความรักที่ไม่โอเคมาก่อน แล้วก็ คุณถอดใจในเรื่องของความรักไปแล้วก็ได้นะ แล้วทีเนี้ย เหมือนกับคุณ ค่อนข้างที่จะปกป้องหัวใจตัวเอง แล้วตอนนี้มีคนเข้ามา แล้วคุณก็เลยกลัวที่จะ ที่จะเปิดใจหรือว่าที่จะมีความรักก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกคิดหนักนะคะ เนาะ พลังงานตอนนี้ความรักของคุณค่ะ ขึ้นสามดาบความเสียใจนะคะ ความเสียใจผิดหวังสิ่งที่คุณเคยเจอ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ แล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนใหม่ไปเลยนะคะ ก็ลองดูว่า คุณเป็นพลังงานไหนนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ไปเลยเนี่ย เหมือนคนคนนี้เขาจะ เข้ามาเพื่อที่จะแบบทลายกำแพงหัวใจของคุณนะคะ เอ่อ เขา เขาเหมือนอยากจะเข้าหาคุณ อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ให้คุณได้เห็นความจริงใจของเขานะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนเก่ากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มองว่า ตัวเขาเองเนี่ยก็จะพยายามให้มากขึ้น ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความจริงใจนะคะ ตัวคุณเองก็แอบกังวลนะว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาอะมันจะดีกว่าเดิมหรือเปล่า อย่างนี้นะคะ เนาะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยจะถูกรัก อ่า แน่นอนขึ้นไพ่ The Empress คุณจะถูกรัก รักนะคะ ถูกดูแล ถูกเอาใจใส่ คุณจะเป็นหนึ่งเดียวของคนคนนี้ อ่า เป็นหนึ่งในใจเขานะคะ เขาอยากจะพิชิตใจคุณนะ คนคนนี้ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ บางคนเจอคนใหม่ๆ บางคนก็เป็นคนเก่ากลับมาใหม่อย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ถ้าเป็นคนเก่ากลับมาเนี่ย เขาอยากกลับมาแก้ไข แก้ไขสิ่งเดิมๆให้มันดีขึ้นนะ แล้วก็ เขาคิดถึงคุณ ผูกพันกับคุณ เขาไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ นกมองว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากให้คุณเปิดใจให้โอกาสเขาน่ะ ขึ้นไพ่ The World ค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือคน คนไกลในต่างแดนก็ได้นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เป็นความรักที่เขาอยากจะจริงจัง อยากจะให้คุณเปิดใจ เขาอยากที่จะพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ความรักของเขาเนี่ย ให้คุณได้ ได้เห็น ได้เปิดใจให้กับเขาบ้างนะคะ เนาะ เหมือนเขาเข้าใจคุณด้วยนะคะ ว่าคุณก็เคยผ่านความรักที่ ไม่โอเคมา ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้เร่งรัดคุณนะ แต่เขาแค่อยากจะให้คุณให้โอกาสเขาพิสูจน์ตัวเองนะคะ พิสูจน์ความรักที่เขามีให้กับคุณ แล้วก็ถ้าเขาเป็นคนเก่าเนี่ย นกมองว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาอ่ะ เขาจริงจัง แล้วก็ตั้งใจมากๆ เขาจะสม่ำเสมอกับคุณ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเขาเคยทำให้คุณเสียใจนะคะ เขาก็รู้สึกผิด แล้วตอนนี้ก็คือคิดถึงคุณมาก อยากให้คุณให้โอกาสเขา เขาไม่อยากให้คุณปิดกั้นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะทำทุกอย่างแหละค่ะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณให้ได้นะ Knight of Cups การตกหลุมรักนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เขาจะ เขาจะเข้าหาคุณ ตาม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเขาจะเข้าหาคุณตามลำดับขั้นนะคะ เขาจะไม่แบบรุกคุณหนักจนเกินไปนะคะ เขาจะค่อยๆเข้าหาคุณ คนคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า เขาชอบคุณเขาก็จะชอบคุณเลยเขาจะไม่กักความรู้สึกของเขานะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเขารู้สึกยังไงเขาก็จะแสดงออกแบบนั้นเขาจะไม่มาแบบว่ากักความรู้สึก รักแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลัวผิดหวังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะคือเขาจะแบบว่า รู้สึกดีก็รู้สึกดีเลยแสดงออกนะคะแล้วก็เป็นการ ให้คุณได้เห็นด้วยว่าเนี่ยนะ เขารู้สึกแบบนี้เป็นการบอกโดยการกระทำนั่นเองนะคะเนาะเขารู้สึกชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะคะคนคนนี้ ถูกชะตาต้องใจนะคะไม่ว่าคุณจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์หรือความเป็นจริงก็ตาม เขาชอบคุณมากนะคะเขารู้สึกดีกับคุณคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ด้วยนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะคนคนนี้ขึ้นไพ่ Devil Devil นะคะพลังงานของชาวราศีมังกร ความคลั่งไคล้นะคะความแบบ สิเนหาพิศวาสในตัวคุณเนี่ยมาเต็มมากๆนะคะ คือคนเราอยู่ในความสัมพันธ์ใช่ค่ะคำว่าคลั่งรักอาจจะดูไม่ค่อยดีเป็นความลุ่มหลงใช่ไหมคะแต่ว่า ในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งความรักนะคะความรู้สึกพิศวาสความสิเนหาเข้ามาร่วมด้วยอยู่แล้วนะคะในแบบชู้สาวอะเนาะคือเขาจะแบบ รู้สึกกับคุณมากๆอ่านะ หลงไหลคุณนะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เป็นความรักที่ เขาเฝ้าปรารถนาที่จะได้เจออะไรอย่างนี้นะคะถ้าถามว่าเขาจะทำอย่างไรต่อ นกมองว่า เขาจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆนะเขาจะให้ความสำคัญกับคุณเขาจะไม่สนใจใครเลยนะคะ คือเขาเนี่ยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มากๆเช่นกันมีคนเข้าหาเยอะนะคะมีคนชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะให้ความสำคัญกับคุณแค่คนเดียว เขาไม่รู้หรอกว่าคุณคิดยังไงแต่เขาจะทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ จะแสดงออกให้คุณได้เห็นนะคะจากการกระทำเนาะขอดูเจ็ดดาบนะสิ่งที่เขาจะทำ เขาอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้น แน่นอนนะคะเขาจะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกรักเขาให้ได้ เขารักคุณนะคะคู่ของคุณเนี่ย เหมือนเขามีความอยากผูกมัดคุณด้วยนะคะขึ้นไพ่เดวิลเนี่ย การอยากผูกมัดนะคะการอยากที่จะแบบเออคือเขาหวงแหนในตัวคุณอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณนะคะ เนาะ ก็คงจะมีการแบบ หึงหวงในตัวคุณนะคะหรือว่าถ้ามีใครเข้าใกล้คุณเขาก็อาจจะแบบ ขัดขวางนะคะไม่ให้คุณได้แบบว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยด้วยความรักแล้วก็หวงแหนในตัวคุณนะ ขอดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ แต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยนกบอกเลยว่าคนคนนี้จะหาวิธีการที่จะได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อแล้วก็ จะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากขึ้นมากๆเลย แต่ก็อยู่ที่ตัวของชาวธาตุน้ำเองนะว่าคุณยังต้องการความสัมพันธ์เก่าไหม ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการ ก็เราก็ตัดไปเลยก็ได้นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณรักเขาเนี่ย คุณให้โอกาสเขาได้นะ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้นกรู้สึกว่าเขาดูจริงจังมากขึ้น ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ The High Priestess นะคะ โอ้ไพ่ สังฆราชานะคะ ขึ้นไพ่อ่า The Moon นะคะ มีพลังงานของชาวราศีพฤษภ ราศีมีน ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ Devil โอเค คนคนนี้จะชนะใจคุณได้จริงๆนะคะ คือ คุณจะรู้สึก ไว้วางใจเขา แล้วก็คุณจะไม่กังวลใจกับความรักครั้งนี้ คุณจะเห็นถึงความรักที่เขามีให้กับคุณ ความหนักแน่น ความมั่นคงเนี่ยแหละ ที่จะชนะใจคุณได้นะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ก็คือคุณและเขาเนี่ยก็จะ สมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ ขึ้นไพ่หกไม้เนาะ The Wheel of Fortune เนี่ยเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง นะคะ ในเรื่องของความรักก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะ มั่นคงชัดเจนมากขึ้นค่ะ คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ที่ที่มีเขาเข้ามาในชีวิต แล้วก็เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆ เขาจะให้เกียรติคุณค่ะ ขึ้นไพ่ ขึ้นไพ่สังฆราชเนี่ยนะ สังฆราชาเนี่ย คือเขาจะชัดเจนกับคุณ แล้วก็ คุณและเขาก็มีสิ่งที่เสมอกันด้วยนะ คุณอาจจะชอบปฏิบัติธรรม ทำบุญเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีงามเหมือนกันก็ได้ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นไพ่ควีนถือเหรียญขึ้นมา นี่ก็เป็นไพ่คู่นะคะ ไพ่คู่คุณและเขาเนี่ยมีความเหมาะสมกันในทุกๆด้านนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น ตัวตนอาจจะมีตัวตนที่คล้ายกันด้วย อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมนะคะ แต่ความเป็นตัวตนน่ะ เหมือนกันมากนะคะเนาะ ทิศทางความสัมพันธ์นะคะ บางท่านบางคนเนี่ยถึงขั้นได้ จดทะเบียนนะคะเนี่ยไพ่ใบนี้ก็คือเกี่ยวกับเอกสารเนาะการแต่งงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ความสัมพันธ์นี้ เขาจะให้เกียรติคุณมากๆค่ะ ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำอะไรให้กับ คุณบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำ สองไม้ Temperance นะคะ The Tower หนึ่งไม้ โอเค ถ้าคุณรอคนเก่าอยู่นะคะ คนเก่ากลับมาครั้งนี้นกมองว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง จากเขาแน่นอนนะ คนเก่าจะกลับเข้ามานะคะไพ่บอกอย่างนี้แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วความรักครั้งนี้อาจจะ อาจจะต้องรอคอยหรือว่ามันไม่ได้ง่ายนะคะ อาจจะมีอุปสรรคแหละขึ้นไพ่ห้าเหรียญอย่างเงี้ยนะอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่จะต้องฟันฝ่าไปด้วยกันนะคะมีความยากลำบากอยู่ในนั้นนกมองว่าคุณและเขาจะปรับตัวได้ อ่าจะมีความยืดหยุ่น ยืดหยุ่นเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขาจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ค่ะขึ้นไพ่ King of Cup นะคะความรักที่สุดแสนโรแมนติกนะคนคนนี้ คุณโชคดีมากๆเลยนะที่เจอแบบ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาสำหรับความรักนะคะเขาจะดูแลใส่ใจคุณมากๆไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ อ่อนโยนนะคะเป็นคนที่ ใส่ใจคนรักดูแลดีอะไรอย่างเงี้ย โรแมนติก อบอุ่นมากๆนะคะคนคนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดได้ไพ่ใบอื่นอาจจะแบบรักก็รักแต่การแสดงออกอาจจะไม่ได้แบบอบอุ่นนะคะ take care คนรักไม่ค่อยเป็นแต่คนคนนี้นะคะไพ่ใบนี้คุณได้ไพ่ใบนี้คือคุณจะได้คนที่เขารักแล้วก็อบอุ่นมากๆดูแลคุณดีมากๆนะ คุณโชคดีมากนะคะ <laughs> ที่ได้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตอ่ะ นะเพราะว่าคุณจะ คุณจะเป็นคนที่โชคดีที่มีแฟนที่แบบว่าเออรักเรานะใส่ใจเรานะทุกรายละเอียดนะคะเนาะทั้งรักทั้งดูแลนะไพ่บอกว่าไนท์ถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่ต้องรอคอยหรือมันจะดำเนินไปแบบช้าๆก็ตามแต่เป็น ความช้าที่มั่นคง นะคะเนาะอาอาจจะต้องรอแต่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกการรับชมรับฟัง ทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ขอให้ ชาวธาตุน้ำนะเจอกับความรักที่ดีนะคะสุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ ใครสนใจค่ะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้นะคะตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเสียงเป็นหวัดอีกแล้วนะพอดีว่า นกเนี่ย พักผ่อนน้อยนะคะเป็นแล้วก็ก็กลับมาเป็นอีกหายเนาะเป็นแล้วหายแล้วก็กลับมาเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ดูแลเด็กด้วยนะคะก็จะเป็นเป็นหายหายอยู่อย่างเงี้ยนะคะถ้าเสียงไม่ค่อยดีก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ